สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จัดการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2555 โดยมุ่งเน้นความสนุกสนานปลอดภัย และให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความสามารถกล้าคิดกล้าแสดงออก
ชมรมศิษย์เก่ารามคำแหงจันทบุรีร่วมกับหอสมุดแห่งชาติรัชมังคลาภิเษกจันทบุรีจัดการประกวดคัดลายมือนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 เนื่องในวันรามคำแหงมหาราชหวังให้เยาวชนตระหนักถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีจัดโครงการอบรมวินัยสัญจร เพื่อต้องการให้ความรู้แก่ข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ให้ทราบถึงพฤติกรรมการกระทำผิดวินัยกรณีต่างๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามข่าวภาคค่ำจากทีมข่าว CTV จันทบุรีประจำวันที่ 11 มกราคม 2555 ครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จัดการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2555 โดยมุ่งเน้นความสนุกสนานปลอดภัย และให้เด็กได้มีโอกาสแสดงความสามารถกล้าคิดและกล้าแสดงออกครับ ที่ห้องประชุมสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 นายจำลองสิงโตงาม ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2555 ที่สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้ร่วมกับเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัด ทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดจันทบุรี สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดขึ้น นายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ได้เปิดเผยว่าการจัดงานวันเด็กทุกปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการจัดงานวันเด็กเป็นอย่างมาก เพราะเด็กและเยาวชนเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญยิ่งของประเทศชาติ เป็นพลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคงต่อไป หากเด็กในวันนี้เป็นคนดีมีคุณธรรม เฉลียวฉลาด ภายภาคหน้าต่อไปบ้านเมืองก็จะมีผู้ใหญ่ที่ดี ในส่วนของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จึงได้ร่วมงานกับหน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน ประชาชน จัดงานวันเด็กแห่งชาติที่บริเวณสนามหน้าอาคาร ในวันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2555 โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ซึ่งกิจกรรมภายในงานจะเน้นความสนุกสนานและปลอดภัย ให้เด็กได้เรียนรู้ เข้าใจในบทบาทหน้าที่ของตนที่ควรมีต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ มีโอกาสแสดงความสามารถกล้าคิดกล้าแสดงออก และขณะนี้การเตรียมความพร้อมการจัดงานไว้แล้วในทุกด้าน กิจกรรมหลักๆจะประกอบด้วย การมอบทุนการศึกษา การแสดงจากนักเรียนโรงเรียนต่างๆ การเล่นเกมต่างๆ อีกมากมายครับ
ครับการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้นะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีทุกหน่วยนะครับทั้งสำนักงานเขต 7 ทั้งสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดวิทยุเพื่อการศึกษานะครับเราก็มาร่วมกันจัดที่สำนักงานเขต 7 ที่ถนนสุขุมวิทแห่งนี้ซึ่งสถานที่เราก็กว้างขวางแล้วก็จัดมาเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีนะครับก็ปีนี้นะครับเราก็เน้นเรื่องกิจกรรมหลักของเราก็จะเป็น เรื่องของการอ่านข่าววิทยุการอ่านข่าวโทรทัศน์นะซึ่งเด็กๆก็จะชอบก็เป็นจุดเด่นของเราอยู่นะครับแล้วก็การแสดงของหน่วยงานภายนอกนะครับของทางทหารนะครับก็ยังมีอยู่นะครับยังมีรถถังมีอะไรมาแสดงให้ดูอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงบนเวทีนะครับปีนี้เราก็มีเด็กๆหลายโรงเรียนเนี่ยมาร่วมแสดงบนเวทีด้วยอาจจะจับฉลากของขวัญของรางวัลเนี่ยตั้งแต่ จักรยานยนต์หรือว่าของเล่นเด็กอะไรเนี่ย จักรยานแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับในปีนี้เราได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานที่ได้สนับสนุนของรางวัลมาเป็นจำนวนมากนะครับรวมทั้งอาหารด้วยนะครับทั้งอาหารแล้วก็ขนมนมเนยต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่เด็กชอบก็บอกที่ถามว่าชอบอะไรก็บอกชอบของเล่นนะที่เล่นเกมสนุกๆนี่เราก็เตรียมเอาไว้เยอะนะครับก็อยากจะเรียนเชิญนะครับน้องๆผู้ปกครองนะครับที่จะพาเด็กนักเรียนมาเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับที่สำนักงานเขต 7 แห่งนี้แล้วก็มีการถ่ายทอดสดทางวิทยุด้วยนะครับสวท.จันทบุรี 90.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์นะครับทาง ช่องดรทีวีนะครับทีวีเพื่อสุขภาพตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะครับส่วนทางภาคพื้นดินเนี่ยเราก็รับสัญญาณจากทางกรุงเทพนะครับแล้วก็ถ่ายทอดจากพื้นที่เรายิงสัญญาณสดเข้าไปสลับกันกับบรรยากาศทั่วประเทศให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับชมรับฟังการจัดงานวันเด็กของจังหวัดจันทบุรีซึ่งการที่เราถ่ายทอดไม่ได้ถ่ายทอดเฉพาะที่เขต 7 นะฮะเราก็ถ่ายทอดจากทุกจุดในจังหวัดจันทบุรีที่จัดงานไม่ว่าจะเป็นที่อบจ.ที่เทศบาลหรือว่าที่ไหนก็ตามที่จัดงานวันเด็กเราก็จะไปเก็บภาพมา ร้อยเรียงเป็นกิจกรรมวันเด็กของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ส่งไปเผยแพร่ทางช่อง 11 ด้วยครับ